เคยสงสัยไหมครับว่าร่างกายของเราเนี่ยสื่อสารกับเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะ แต่ เราจะเข้าใจภาษาของมันได้ยังไงล่ะ วันนี้แหละครับ เราจะมาถอดรหัสภาษาสากลที่ว่านี้กัน นั่นก็คือภาษาของกายวิภาคศาสตร์ และสรีรวิทยานั่นเอง อ่ะ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ สมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นที่อีกฟากหนึ่งของโลกเลย แพทย์ที่นั่นจะอธิบายตำแหน่งของบาดแผลที่มันซับซ้อนมากๆ ให้กับนักกายภาพบำบัดที่นี่ฟังยังไง ให้มันเป๊ะ ไม่คลาดเคลื่อนแม้แต่มิลลิเมตรเดียวได้ นี่แหละครับ คือคำถามสำคัญเลยที่ทำให้เราต้องมีภาษากลางทางการแพทย์ที่ทุกคนบนโลกเข้าใจตรงกัน ซึ่งคำตอบของคำถามเมื่อกี้นี้เนี่ย มันก็อยู่ที่การทำความเข้าใจศาสตร์สองแขนงครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนเหรียญสองด้านของร่างกายเราเลย ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ กายวิภาคศาสตร์เนี่ยมันก็เหมือนกับแผนที่ที่คอยบอกเราว่า อะไรอยู่ตรงไหนของร่างกาย ส่วนสรีรวิทยา อันนี้เปรียบเหมือนคู่มือการใช้งานเลยครับ ที่อธิบายว่าสิ่งนั้นมันทำงานยังไง คือถ้าเรามีแต่แผนที่แต่ไม่มีคู่มือนะ เราไม่มีทางรู้เลยว่าอวัยวะต่างๆ เนี่ยมันทำงานประสานกันได้สุดยอดขนาดนี้ได้ยังไง ทีนี้พอเรามีแผนที่แล้วใช่ไหมครับ ก่อนจะบอกทิศทางอะไรได้เนี่ย เราก็ต้องมีจุดเริ่มต้นที่ทุกคนยอมรับตรงกันก่อนถูกไหมครับ ในโลกของกายวิภาคศาสตร์ก็เหมือนกันเป๊ะเลย เรามีจุดอ้างอิงมาตรฐาน หรือจะเรียกว่าเป็น GPS Zero ของร่างกายก็ได้ครับ และจุดเริ่มต้นที่ว่านั้นก็คือท่านี้เลยครับ ท่ามาตรฐานทางกายวิภาค หรือ anatomical position คือไม่ว่าคนไข้ตัวจริงจะกำลังนอน นั่ง หรือแม้แต่กำลังตีลังกาอยู่ก็ตามนะ เวลาที่บุคลากรทางการแพทย์คุยกันเนี่ย ในหัวของพวกเขาจะจินตนาการถึงร่างกายในท่านี้เสมอเลยครับ นี่คือข้อตกลงสากลที่ทำให้การสื่อสารมันแม่นยำ ไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้น อ่ะ มาดูกันชัดๆนะคะว่าท่ามาตรฐานนี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง เริ่มจากยืนตัวตรงตามองตรงไปข้างหน้า แขนเหยียดตรงแนบข้างลำตัว และจุดที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือฝ่ามือต้องหันไปข้างหน้าทำไมล่ะ ก็เพราะว่าการทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้กระดูกแขนท่อนปลายทั้งสองข้างมันขนานกัน ไม่ไขว้ทับกัน ซึ่งมันทำให้เราอธิบายตำแหน่งต่างๆ ได้ชัดเจนที่สุดนั่นเองครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเท้าชิดกัน แค่นี้เลย นี่คือจุดสตาร์ทของทุกอย่าง เอาละพอเรามีจุดเริ่มต้นแล้ว คราวนี้ก็ถึงเวลาของเข็มทิศกับเส้นแบ่งแผนที่กันบ้าง ซึ่งในทางกายวิภาคศาสตร์เนี่ย เราจะเรียกมันว่า ระนาบ และศัพท์บอกทิศทางครับ ระนาบแรกเลยนะ เรียกว่า sagittal plane ครับ ลองนึกภาพตามนะ เหมือนมีแผ่นกระจกใส ๆ มาผ่าร่างกายเราในแนวตั้งจากหน้าไปหลังเลย มันก็จะแบ่งร่างกายเราออกเป็นซีกซ้ายกับซีกขวา ทีนี้ถ้าแผ่นกระจกแผ่นนั้นนะผ่าลงมาตรงกลางเป๊ะๆเลยนะ แบ่งเป็นสองซีกที่เท่ากันเดะเหมือนเงาสะท้อนในกระจก อันนี้เราจะเรียกให้เฉพาะเจาะจงไปอีกว่า mid sagittal plane ครับ ต่อมานะครับ ลองนึกภาพแผ่นกระจกแผ่นเดิม แต่คราวนี้มาแบ่งร่างกายเราเป็นส่วนหน้ากับส่วนหลังดูบ้าง นึกออกไหมครับ อารมณ์เหมือนแนวที่เราสวมที่คาดผมหรือมงกุฎเลย ระนาบแบบนี้แหละครับ เรียกว่า coronal plane ซึ่งมันสำคัญมากเลยนะ เพราะมันช่วยให้เราเข้าใจได้ว่า อวัยวะที่อยู่ข้างหน้าอย่างหัวใจเนี่ย มันสัมพันธ์กับอวัยวะที่อยู่ข้างหลังอย่างกระดูกสันหลังยังไง และสุดท้าย อันนี้เข้าใจง่ายสุดๆ เลยครับ transverse plane หรือระนาบแนวขวาง มันก็คือการตัดแบ่งร่างกายในแนวนอนเลยครับทำให้เกิดเป็นส่วนบนกับส่วนล่าง เหมือนการแสดงของนักมายากลที่หั่นคนเป็นสองท่อนเลย การตัดแบ่งแบบนี้แหละครับที่สำคัญมากๆ เวลาเราต้องดูภาพตัดขวางจากเครื่อง CT scan นั่นเอง พอเรามีเส้นแบ่งแผนที่หรือระนาบแล้วใช่ไหมครับ เราก็ต้องมีคำศัพท์บอกทิศทางด้วย ซึ่งคำพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะมาเป็นคู่ตรงข้ามกันเสมอเลยนะทำให้การบอกตำแหน่งเนี่ยแม่นยำสุดๆไปเลย ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เช่นหัวใจอยู่ superior ก็คืออยู่ด้านบนกว่ากระเพาะอาหาร ในขณะเดียวกันกระเพาะอาหารก็จะอยู่ inferior หรือด้านล่างกว่าหัวใจ หรืออย่างนิ้วโป้งเนี่ยก็จะอยู่ lateral หรือด้านนอกกว่านิ้วก้อย เมื่อเรายึดท่ามาตรฐานเป็นหลักอะนะคำศัพท์พวกนี้แหละครับ ที่ทำหน้าที่เป็นเหมือน GPS นำทางบนร่างกายของเรา โอเค เราคุยเรื่องตำแหน่งที่มันนิ่ง ๆ กันไปพอสมควรแล้วเนอะ ทีนี้มาดูกันต่อเลยค่ะ กับภาษาที่ใช้อธิบายอะไรที่มันน่าทึ่งไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือการเคลื่อนไหวของร่างกายเรานั่นเอง คู่แรกเลยที่เจอบ่อยที่สุดก็คือ flexion กับ extension ครับจำง่ายๆเลย flexion ก็คือการงอ เพื่อลดมุมของข้อต่อ อย่างเช่นตอนงอข้อศอกโชว์กล้าม ส่วน extension ก็ตรงข้ามกันเลยครับ คือการเหยียดให้ตรง เป็นการเพิ่มมุมข้อต่อ เช่นการเหยียดแขนออกไปให้สุดๆ เนี่ยแหละครับ คือคู่การเคลื่อนไหวที่เราทำกันเป็นร้อยเป็นพันครั้งในแต่ละวันเลยนะ ส่วนคู่นี้มีทริคจำง่ายๆครับ adduction ลองนึกถึงคำว่า add ที่แปลว่าบวกหรือเพิ่มเข้าไปดูสิครับ มันคือการดึงแขนหรือขาเข้ามาเพิ่มใกล้ๆกับแกนกลางลำตัว ส่วน abduction ก็ตรงข้ามเลย คือการกางออกไปด้านข้าง การเคลื่อนไหว 2 อย่างนี้นี่แหละครับ ที่สำคัญมากๆเลยนะ กับการทรงตัวแล้วก็การเดินของเรา และคู่สุดท้ายครับ คือเรื่องของการหมุน medial rotation ก็คือการหมุนบิดเข้าด้านในลำตัว ส่วน lateral rotation ก็คือการหมุนบิดออกด้านนอก ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ลองหมุนแขนหมุนขาของตัวเองตามไปด้วยก็ได้นะ จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย เอาละครับ พอเราเข้าใจภาษาพื้นฐานกันหมดแล้วเนี่ย คราวนี้เรามาลอง zoom out ออกมามองภาพที่มันใหญ่ขึ้นกันดีกว่า มาดูกันครับว่า ภาษาที่เราเพิ่งเรียนไปเนี่ย มันช่วยให้เราเข้าใจการจัดระบบของร่างกายที่มันซับซ้อนขึ้นได้ยังไง ก็คือด้วยภาษาทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่แหละครับ นักกายวิภาคศาสตร์เขาจะจัดระเบียบแผนที่ร่างกายเราออกเป็น 4 ส่วนหลักๆ ด้วยกันครับ นั่นก็คือ 1. ส่วนศีรษะ 2. ส่วนคอ 3. ส่วนลำตัว ซึ่งก็เป็นเหมือนศูนย์กลางที่รวมเอาอก ท้อง แล้วก็เชิงกรานไว้ด้วยกัน และสุดท้าย 4. ก็คือส่วนของระยาง หรือก็คือแขนกับขาของเรานั่นเอง
แล้วใน 4 ส่วนหลักๆ ที่ว่ามาเนี่ยนะครับ มันก็ยังประกอบไปด้วยระบบย่อยๆ ที่ทำงานประสานกันได้แบบโอ้โห น่าทึ่งมากๆ เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบโครงกระดูกที่เป็นเหมือนนั่งร้านของร่างกาย ระบบไหลเวียนโลหิตที่เปรียบเสมือนบริษัทขนส่ง หรือระบบประสาทที่เป็นศูนย์บัญชาการสูงสุด ซึ่งทุกระบบที่ว่ามาเนี่ยก็ใช้ภาษาทางกายวิภาคที่เราคุยกันไปนี่แหละครับ ในการอธิบายโครงสร้างและการทำงานของมันทั้งหมดเลย
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราคุยกันในวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การมานั่งท่องจำคำศัพท์ยากๆนะครับ แต่มันคือการเรียนรู้ไวยากรณ์ของร่างกายเลยนะ ซึ่งมันทำให้เราสามารถอ่านและทำความเข้าใจเรื่องราวที่มันทั้งซับซ้อน และมหัศจรรย์ที่สุดเรื่องหนึ่งได้ ซึ่งนั่นก็คือเรื่องราวของร่างกายเราเอง ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยคำถามนี้ละครับ ในเมื่อตอนนี้เรามีเครื่องมือในการอ่านแผนที่ร่างกายอยู่ในมือแล้ว จุดหมายต่อไปที่น่าออกเดินทางไปสำรวจ คือที่ไหนกันดีล่ะครับ